สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งในวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับหยาดน้ำฟ้า นักเรียนสงสัยไหมคะว่าหยาดน้ำฟ้าคืออะไร หยาดน้ำฟ้าได้แก่อะไรบ้าง และแต่ละชนิดมีสถานะใด ซึ่งวันนี้ครูมีคำตอบให้ค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ หยาดน้ำฟ้าคือน้ำในสถานะต่างๆ ที่ตกจากฟ้าลงมาสู่พื้นโลก ได้แก่ ฝน หิมะ และลูกเห็บ ซึ่งฝนเป็นหยาดน้ำฟ้าที่มีสถานะเป็นของเหลว ส่วนหิมะและลูกเห็บเป็นหยาดน้ำฟ้าที่มีสถานะเป็นของแข็งค่ะ เรามารู้จักหยาดน้ำฟ้าชนิดแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือฝนค่ะ ฝนเกิดจากไอน้ำในอากาศ ควบแน่นเป็นละอองน้ำขนาดเล็กจำนวนมาก เมื่อละอองน้ำจำนวนมากเกาะกลุ่มกัน จนอากาศไม่สามารถพยุงไว้ได้ จึงตกลงมาสู่พื้นโลกในลักษณะที่เป็นของเหลวนั่นเองค่ะ
ต่อไปเรามาดูแผนภาพแสดงกระบวนการเกิดฝนกันนะคะ จากแผนภาพนักเรียนจะเห็นว่า น้ำในแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ บึง ทะเล เมื่อได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ น้ำจะระเหยกลายเป็นไอน้ำ แล้วลอยขึ้นไปในอากาศ เมื่อไอน้ำในอากาศเจออากาศเย็น จะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ จากนั้นละอองน้ำจะเกาะกลุ่มรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อเมฆรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก จนอากาศพยุงน้ำหนักของละอองน้ำไม่ไหว จึงตกลงมาเป็นฝนนั่นเองค่ะ
เรามารู้จักหยาดน้ำฟ้าชนิดที่สองกันนะคะ นั่นก็คือหิมะ หิมะเกิดจากไอน้ำในอากาศระเหิดกลับเป็นผึกน้ำแข็ง จากนั้นรวมตัวกันจนมีน้ำหนักมาก และเมื่อตกลงมาในเขตอากาศเย็น จะตกลงมาถึงพื้นโลกเป็นหิมะนั่นเองค่ะ
ต่อไปเรามาดูแผนภาพแสดงกระบวนการเกิดหิมะกันนะคะ จากแผนภาพนักเรียนจะเห็นว่า น้ำในแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ บึง ทะเล เมื่อได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ น้ำจะระเหยกลายเป็นไอน้ำ แล้วลอยขึ้นไปในอากาศ เมื่อไอน้ำในอากาศระเหิดกลับเป็นผึกน้ำแข็ง จากนั้นรวมตัวกันจนมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วจึงตกลงพื้นโลกในสถานะของแข็ง เมื่อผึกน้ำแข็งตกลงมาบนพื้นโลก จะไม่ละลายจึงกลายเป็นหิมะนั่นเองค่ะ
เรามารู้จักหยาดน้ำฟ้าชนิดที่สามกันนะคะ นั่นก็คือลูกเห็บ ลูกเห็บเกิดจากหยดน้ำเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง แล้วถูกพายุพัดวนในเมฆฝนฟ้าคะนอง จนหยดน้ำกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง แล้วตกลงสู่พื้นโลกนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในเรื่องของหยาดน้ำฟ้าก็มีเพียงเท่านี้ ครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในเรื่องหยาดน้ำฟ้า และสามารถทำใบงานได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเรามาพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ